สวัสดีจากอิงแลนด์นะคะพี่น้องคะใช่ถือมือเดียวเนาะ ถือกล้องเพราะว่ากล้องติดหน้ารถหล่นออกมันร้อนหลายพี่น้องค่ะหวังว่าทุกคนจะสบายดี วันนี้ก็ถ่ายคุณย่าให้ดูเพราะว่าคุณย่ามีแฟนๆเยอะนะคะเนาะ วันนี้จะพากันไปโรงพยาบาลค่ะ Mom, what we do today? What we doing today?
Assessment.
Assessment you call
Assessment.
Yes yes คุณย่าได้วันไปเจอคุณหมอเร็วมากเลยเนาะพี่น้องคะเพราะว่าจะต้องเอาออกให้มันเร็วๆ ไม่อยากให้มันลามพี่น้อง วันนี้ก็พากันไป เหมือนกับว่าเตรียม คนไข้ก่อนที่จะผ่าตัดเนาะพี่น้องคะว่ามีอะไรบ้างที่จะทำอะไรอย่างไงประมาณนี้เนาะจ้ะสวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้ะ บรรยากาศแต่เช้าเลยค่ะ แถวบ้านนะพี่น้องค่ะยังไม่มีใครตื่น <laughs> หกโมงกว่าๆใครจะพาคุณย่าไปหาหมอ ก็เลยมาดูรถมาเตรียมของเนาะพี่น้องค่ะ นั่นละจ้ะ แต่เช้าหมอนัด เนาะค่ะพี่น้องคะพวกไส้ก็เลยไม่อยาก ไม่อยากแบบว่าเลื่อน ถ้าเลื่อนแล้วเราจะได้คิวแบบอีกรออีกนานนะนะก็เลยได้คิวเราก็รีบคว้าไว้นะนะคะ นัดจะต้องไปถึงที่นั่นเจ็ดโมงครึ่งพี่น้องค่ะ เตรียมตัว แล้วค่ะผ่าตัดแต่ไม่ใช่ผ่าตัดใหญ่ก็คือตัดเอา ตุ่มที่ที่ ที่หน้าผากคุณย่าออก แต่ว่าจะต้องเลาะ แบบดีๆนะนะคะ ค่อนข้างจะแบบ ใช้เวลาหน่อย แต่ว่าใช้เป็นเออยาชาเนาะพี่น้องตอนเช้าตื่นขึ้นมายังคิดอะไรไม่ค่อยออกเท่าไหร่ <laughs> รีบแต่งตัว เดี๋ยวจะพาคุณย่าไปแล้วค่ะพี่น้องเพราะ กล้องในโทรกล้องในรถทรายมันมันใช้ไม่ได้ตอนนี้เนาะพี่น้องจ๋าก็เลยจะถ่ายบรรยากาศ มาฝากตอนอาจจะตอนกลับมาหรือตอนที่ ตอนที่เสร็จแล้วประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะไป คุณคุณย่าใส่กระโปรงใหม่ด้วยนะ ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ ขับรถจากบ้านทรายก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีมาถึงโรงพยาบาล นัดเช้านี้จะดีตรงที่ที่จอดรถโล่งพี่น้องค่ะเนาะ ที่ผ่าตัดเขาเรียกว่า day surgery ก็คือไปกลับนะคะ ไกลพอสมควรคุณย่าเลยต้องนั่งรถแบบนี้เนาะพี่น้องคะมันเข็นไปด้านหน้าเนี่ยเข็นยากยากรถบ้านเพิ่น <laughs> ต้องเข็นแบบพี่ทรายเข็นพี่น้องถึงไปง่าย นี่แหละเราก็มานั่งรอที่ห้องผ่าตัด ชุดนี้มีคนโอ้เกือบสิบห้ายี่สิบคนเนาะค่ะที่นัดแรกของเพิ่นพี่น้องทรายก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนคุณย่า พาคุณย่าไปเปลี่ยนชุดเนาะค่ะเปลี่ยนชุด แล้วก็รอช่วงที่ถึงเวลาที่เขาจะเอาเข้าห้องผ่าตัดพี่น้อง ขออนุญาตคุณหมอถามคุณหมอนะว่ารอได้ไหมคุณหมอว่าอนุญาตให้ทรายรออยู่นั่นเนาะพี่น้องค่ะ นั่งรอคุณย่าจนได้ดมยาดม <laughs> เพราะว่าเราตื่นแต่เช้าพี่น้องกว่าจะมาถึงโรงพยาบาลเราตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วก็เตรียมนู่นเตรียมนี่ เพราะนัดเช้ามากๆเลย พี่น้องเข้าไปในห้องผ่าตัดประมาณหนึ่งชั่วโมงได้เขาก็มาเรียกทรายว่าเสร็จแล้ว คุณย่าออกมานี่หาอะไรรู้ไหมพี่น้องหาไม้ ไม้เท้า ไม้เท้าฉันไปไหน <laughs> มันอยู่ใต้เตียงเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วนั่นแหละใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการผ่าตัดแต่ว่าเนาะพี่น้องแต่ว่า ตั้งแต่เริ่มเข้าไป ไม่ใช่ว่าเรานัดเจ็ดโมงกว่าๆจะได้เข้าห้องผ่าตัดเลยไม่ใช่ค่ะ ไปถึงก็ทำนั่นทำนี่แล้วพี่น้อง วัดความดันทำนั่นทำนี่แล้วก็ ไปเตรียม เปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าหมายถึงทรายพาไปเปลี่ยนแล้วก็มานั่งรอ นั่งรอคุณหมอมาเรียกอย่างนี้ค่ะ จนตอนนี้เนาะค่ะ เที่ยงกว่าๆพี่น้องค่ะ เที่ยงกว่าๆถึงได้ออกมาถึงรถเนาะพี่น้องคุณย่านี่เก่งมากๆ ขนาด เก้าสิบ ปีแล้วนะพี่น้อง เก้าสิบ ปี ตื่นเช้ากว่าทรายอีก เพราะว่าเพื่อนบอกว่าเพื่อนเพื่อนแต่งตัวช้าเนาะค่ะ เพื่อนตื่นมาตั้งแต่ตีสี่กว่าๆ <laughs> ที่เราไม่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  cancel หมายถึงว่าไม่อะไรนะเขาเรียกว่าไม่ยกเลิก เวลานัดแต่เช้านี่ เพราะว่าเหมือนที่ทรายว่าถ้าเราเลิกยกเลิกช่วงนี้เราอีกนานเราถึงจะได้เนาะเราก็เลยไม่ยกเลิก คือได้นัดเจ็ดโมงครึ่งก็เอาเจ็ดโมงครึ่งกันสนะค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะขับรถกลับมาคุณย่าตามที่เห็นพี่น้องสดชื่นแจ่มใสมากเล่าให้เราฟังว่าเป็นยังไงยังไงอยู่ในห้องผ่าตัดเนาะทรายถ่ายรูปให้เพื่อนดู เพื่อนก็เข้าใจนะคะว่าต่อไปมันจะเป็นยังไง เพราะคุณหมอเขาอธิบายเรียบร้อยเนาะค่ะต่อไปหน้าคุณย่าเนาะค่ะ ก็จะแบบว่าแถวแถวหน้าผากก็จะช้ำแล้วก็จะเลยลงมาทางแก้มทางตาทางอะไร นึกสภาพเลยพี่น้องก็คือช้ำไปหมดเลย เดี๋ยวมันก็หายเองเนาะพี่เนาะพี่น้องนั่นแหละ ตอนนี้ทรายก็เลยต้องทำความสะอาดผมของคุณย่าออก หมายถึงว่าตรงตรงที่เป็นเลือด คราบเลือด แล้วก็คราบไอยาโพวิดีนพี่น้องมันจะเหม็นคาวมากๆ ตอนนี้ก็คือสระผมไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะทำแผลขึ้นไปถึงนู่นใต้ ตีนผมพี่น้อง เย็บเข้าไปในผมไปไอเขาเรียกว่าโกนออกนิดนึงนะพี่น้องคะนั่นแหละ ต้องทำความสะอาดออกไม่สระไม่ได้ พี่น้องเอ้ยคุณย่าสุดยอดมากเลย <laughs> สำหรับ เก้าสิบ แต่ว่าทราย สี่สิบเจ็ด นี้ยังเหนื่อยกว่าคุณย่าอีกเพราะว่าเหนื่อยแบบว่าตั้งนั่งรอเนาะ <laughs> กว่าจะได้มาถึงบ้านพี่น้องคะนี่แหละ ก็จะมียา อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะฆ่าเชื้อแก้อักเสบนั่นแหละบ้านเราเรียกเนาะเป็นแบบทาพี่น้องเป็น ointment เป็นทาทาวันละสามครั้งเช้า แล้วก็บ่ายๆแล้วก็ก่อนนอนทรายทำให้เพิ่น เนาะพี่น้องคะ ก่อนที่เราจะทาไปเราก็ต้องเช็ดคราบอันเก่าออกก่อนที่จะทาใช่ไหมคะแต่วันแรกที่มาถึงนี้ก็จะทาตอนเย็นตอนนี้ยังไม่ทาจะต้องเช็ดคราบเลือดแล้วก็ อะไรนะเขาเรียกว่าพี่น้องคะกดเลือดให้มันหยุดไหลก่อนถึงจะทาครีมได้ตอนตอนก่อนนอนตอนเย็นนู่นแหละตอนนี้ทาไม่ยังไม่ได้ เพราะว่ายังมีเลือดซึมๆอยู่นะพี่น้องคะ นั่นแหละ คุณย่าก็โอเคมากๆนะคะ ทุกคนคะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อใส่เล่าสู่คุณย่าฟังคุณย่าดีใจค่ะ เพราะว่าเขาเขารู้เนาะว่าเขามีแฟนๆทางไทยเราเป็นห่วงนี่แหละจ้าเห็นว่าแผลก็จะประมาณนี้นะคะไอ้ตอนนี้มันยังซึมอยู่ไม่เป็นไรวันนี้ที่ใส่มาพูดสู่ฟังนี่คือวันที่สามแล้วก็คือตัวนี้โอเคขึ้นมาก แต่ว่าหน้ายังหน้าช้ำเนาะทรายก็จะไม่ได้ถ่ายให้ดูคุณย่าไม่สวยนะตอนนี้ <laughs> ทรายก็ถ่ายรูปให้คุณย่าดูว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเนาะเล่าสู่คุณย่าฟังแล้วก็คุณย่ารู้อยู่แล้วนั่นแหละจ้ะเพราะว่าหมอบอกอยู่แล้วว่าเขาเขาจะวาดรูปให้ดูเลยค่ะ วันที่ไปเตรียมวันแรกเนี่ยว่าเขาจะทำยังไงเอาออกแบบไหน เขาจะไม่ได้ผ่าแบบว่าเป็นเลาะออกเป็นก้อนกลมๆแล้วก็ดึงหนังใส่กันมันดึงไม่ได้นะเพราะเพราะว่าก้อนเบอร์เริ่มเนาะค่ะหนึ่งหนังมันก็จะดึงไม่ได้ มันจะเป็นแบบทำแบบซิกแซกน่ะนะค่ะเนาะทำแบบซิกแซกแล้วทีนี้หนังคุณย่านี่ก็ยิ่งบอบบางมันก็ช้ำง่ายเนาะค่ะพี่น้องนั่นแหละก็จะประมาณนี้ คุณย่าเข้าใจไม่เป็นไรก็คือขอให้เราเอาออกแล้วทีนี้เนาะค่ะถ้าเอาออกแล้วมันไม่เกิดขึ้นมาอีกก็ก็โอเค แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาอีกเขาจะต้องทำอย่างอื่นนะนะคะ เพราะมันเป็นตัวนี้คือเป็นเหมือนเขาเรียกมะเร็งผิวหนังนั่นแหละจ้ะเนาะมะเร็งผิวหนังเกิดขึ้นได้ง่ายเนาะค่ะเป็นเรื่องแบบว่าเยอะมากของฝรั่ง เพราะว่าเขาสีผิวไม่มีเม็ดอ่าสีผิวเหมือนบ้านเราเห็นไหมพี่น้องเนาะของคนทางนี้จะเกิดเกิดง่ายเนาะพี่น้องคะก็ประมาณนี้แหละก็เลาะออกส่วนใหญ่ก็จะไม่ขึ้นหรอกค่ะแต่ว่าถ้าขึ้นมาอีกก็จะก็เหมือนที่ทรายว่าก็ต้องทำอย่างอื่นนะสินะจ๊ะเนาะนี่แหละตอนนี้ก็จะปิดผ้าไว้ก่อนค่ะ เพราะว่ายังมีซึมๆนิดนึงกดกดกดให้เลือดมันหยุดหมายถึงว่าเอาแปะไว้อย่างนี้แหละจ้ะให้ให้หยุด แล้วก็ตอนเย็นๆอยู่ล่ะถึงเอาออกแล้วก็ทาทาครีมทา ointment ที่เป็นยาฆ่าเชื้อนะพี่น้องคะนี่แหละภารกิจของทรายช่วงนี้สองอาทิตย์นี้ก็จะยุ่งกับการทำแผลให้คุณย่านี่แหละพี่น้องคะมันเป็นแมไหมเป็นไหม เป็นไหมละลายเนาะดีตรงนี้แหละค่ะไหมละลาย แต่ว่าตรงตรงปมแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ละลายจะได้ไปตัดนะนะแต่ว่าสองอาทิตย์เขาได้ใบนัดมาแล้วค่ะสองอาทิตย์ก็คือไปหาหมออีกทีเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องไปแล้วจ้ะ